เขาเหรอ
และพิจารณาว่าจะทำยังไงนะคะก็แจ้ง
ฮะ เอาของเขามาเลย
เลี้ยงโคที่
นั่นไง เลอะหมดแล้วเนี่ย
อยู่ในกลุ่มนี้ช่วยไปดู
ของพี่โอเขานะ
จากที่เราเซ็นชื่อ
มา ของพี่โอเขา
ยืนยัน
ของพี่โอเขา ดูดูดู
เกษตรกรเราก็จะไปดู
เอามาคืนเดี๋ยวนี้
วัวเราที่
ยัง
นาเกวียงนะคะท่านใดสะดวกก็เรียนเชิญนะคะ
ขี้ขโมย เอามาเลย
จะได้ไปดูแล้วก็ร่วมกัน
ยังอีก ดู
ออกความคิดว่าเราจะทำยังไงนะคะก็แจ้ง
จะคืนไม่คืน หื จะคืนไหม
กลุ่มทราบนะคะ
ดูดู ดูหวงอีก
ค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะที่ทำนาปรังนะคะก็
ขโมยของเขามาแล้วยังหวงอีก
ขอเรียนเชิญเลยนะคะมาเซ็นชื่อนะคะท่านใดที่รู้
ดูดู
ว่าตัวเองใช้ทำปรังนะคะก็ขอให้มาเซ็นชื่อนะคะ
ดูเอาขาดแน่วันเนี้ย ขาด
ใครที่มีที่ช่างแปลงหมู่ 7 หมู่ 15นะคะก็
ขาด
มา
จิ๋ว
ได้เลยนะคะในวันนี้ค่ะ ค่ะดิฉันขอยุติการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ขาด ขาดหมด เอามา เร็วๆ มาแม่ขอ เร็ว ขอ ขอไม่ได้เหรอ <laughs> แม่ขอไม่ได้เหรอ <laughs> มึน แย่งไม่ได้ มาเร็ว เจียว เอามาคืนเลย มาแม่จะไปให้พี่โอ เอา เอาเข้าไป สนุก ขอเฮ้อะ ดูดูนาง <laughs>